สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
หากพูดถึงคำว่าสุภาพบุรุษสาวๆหลายคนอาจจะมโนภาพถึงผู้ชายที่เนียบ เรียบร้อย ใส่สูท ผูกไท มีมาดตลอดเวลา แต่จะบอกว่าการเป็นสุภาพบุรุษนั้น มันไม่ได้ดูกันที่การแต่งตัวนะครับ บางคนหน้าตาดีแต่งตัวหรู แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 9 นิสัยที่สุภาพบุรุษตัวจริงเขาทำกัน ลูกผู้ชายมันต้องแบบไหน ต้องทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าครับไม่พูดมากเจ็บคอ ข้อที่ 1 เขาเคารพทุกคนเท่าเทียมกัน เขาไม่ได้ดีแค่กับคุณหรือแค่กับผู้หญิงเท่านั้น แต่กับเพศเดียวกันที่ไม่ว่าจะในฐานะไหน ความสัมพันธ์ไหน เขาก็ให้ความเคารพและมีมารยาทกับทุกคน เรียกได้ว่าเขาน่ารักกับทุกคนนั่นแหละครับ เวลาที่คุณอยู่ใกล้ คุณจะรู้สึกอบอุ่นใจ และอดที่จะชื่นชมเขาในใจไม่ได้เลยจริงๆครับ ข้อที่ 2 เขาผลักดันความฝันของคุณ ไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายอะไร หรือฝันว่าจะทำอะไร เขาก็มักจะเป็นกำลังใจให้คุณอยู่เสมอครับ คอยเคียงข้างตลอด เขาบอกเสมอว่าคุณน่ะต้องทำได้ ไม่เคยมีสักวินาทีเลย ที่คุณคุยเรื่องเป้าหมายกับเขา แล้วเขาจะเหนื่อยหน่าย จึงไม่แปลกหรอกครับ ที่คุณจะรู้สึกสบายใจ ที่ได้พูดคุยกับหนุ่มคนนี้ครับ ข้อที่ 3 เขาซื่อสัตย์ ข้อนี้บอกเลยครับว่าโคตรจะสำคัญครับ คงไม่มีผู้ชายคนไหนหรอกที่เรียกตัวเองว่าเป็นสุภาพบุรุษได้ ถ้าหากเขาขาดความซื่อสัตย์ไป บอกไว้เลยนะครับ คุณผู้หญิงทั้งหลาย หากใครได้พบผู้ชายแบบนี้แล้วก็รักษาเขาไว้ให้ดีๆครับ ไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆนะ สมัยนี้ผู้ชายที่ซื่อสัตย์นะครับ ข้อที่ 4 เขาไม่ทิ้งคุณยามยาก ก็เส้นทางของความรักมันก็ไม่ได้มีแต่ความสุขอย่างเดียวจริงไหมครับ ความทุกข์ที่เราต้องเจอก็เยอะแยะ แต่สิ่งสำคัญก็คือ ใครอยู่กับเราในยามยากนั่นแหละคือประเด็น และเมื่อคุณเดือดร้อนหรือทุกข์ใจ คุณก็มักจะเห็นเขาอยู่ตลอด เขาไม่เคยห่างหายไปไหน ทั้งในยามที่คุณสุขและทุกข์ แบบนี้ไม่เรียกสุภาพบุรุษก็ไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วล่ะครับ ข้อที่ 5 เขาเปิดประตูให้คุณเข้าก่อน นี่ก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่มันก็เป็นการแสดงของมารยาททางสังคมได้ไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ เชื่อเถอะครับว่าหากคุณเห็นผู้ชายคนไหนทำแบบนี้ คุณก็อดชื่นชมเขาในใจไม่ได้เลยจริงๆครับ ข้อที่ 6 เขาเป็นคนใจเย็น ไม่ว่าพวกคุณจะเถียงหรือจะทะเลาะกันเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เขาจะเป็นฝ่ายที่ใจเย็นและประนีประนอมก่อนตลอด ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในอารมณ์ที่พร้อมจะปะทุตลอดเวลาก็ตาม แต่เขาก็นิ่งไว้เพื่อไม่ให้เรื่องราวมันลุกลามไปกันใหญ่ เรื่องการประนีประนอมมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในกุญแจของความรักเหมือนกันนะครับ ถ้าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน มันก็คงไปกันไม่รอดจริงไหมครับ ข้อที่ 7 เขาคิดถึงครอบครัวก่อน ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นแฟน แต่สำหรับเขานั้นอีกหน้าที่หนึ่งก็คือดูแลครอบครัวอยู่เสมอ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นลูกผู้ชาย ลองคิดดูสิว่าถ้าหากคุณแต่งงานร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเขาแล้ว มีหรือที่เขาจะไม่สนใจไม่ดูแลคุณเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ข้อที่ 8 เขาทำมากกว่าพูด เขาไม่สัญญาอะไรทั้งนั้นแหละครับ แต่เขาจะทำให้คุณเห็นเลย เรียกว่าคนจริงก็ได้แหละครับ และการกระทำของเขานั้นก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียว แต่สิ่งที่เขาทำนั้นมันเพื่อคนรอบข้างของเขาด้วยครับ ข้อที่ 9 เขาไม่เคยพูดว่าเขาเป็นผู้ชายที่ดี สุภาพบุรุษลูกผู้ชายตัวจริงน่ะเขาไม่มาเที่ยวบอกใครต่อใครหรอกครับว่าเขาเป็นคนดีอย่างนั้น อย่างโน้น อย่างนี้ แต่คนรอบๆข้าง หรือคนอื่นๆนั่นแหละ ที่จะบอกเองว่าคนคนนี้เป็นสุภาพบุรุษเขาเป็นคนดี ลองดูดีๆสิครับ พวกที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดีน่ะ ไม่มีความจริงใจสักราย เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ 9 นิสัยที่สุภาพบุรุษตัวจริงเขาทำกัน ลองสังเกตดูครับว่าหวานใจที่คุณกำลังคบกันอยู่ ถ้ามีนิสัยหรือการกระทำที่เป็นไปตามที่บอกมานี้ คุณได้พบกับสุภาพบุรุษตัวจริงแล้วล่ะครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ